โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีซาวีดาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมในวันนี้ก็มาอยู่ใน map Fisch กันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมตกปลาใหม่นั่นเองนะครับก็คือปลาเมกาโลดอนนั่นเองนะครับโดยการใช้สคริปต์นั่นเองนะครับสคริปต์ในวันนี้ก็ยังคงอยู่กับสคริปต์ตัวเดิมก็คือ Speed Hub X นั่นเองนะครับผมก็เพิ่งอัปเดตมาใหม่ในวันนี้เลยนะครับก็คือเวอร์ชัน4.3.7 นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็คือเขาก็ได้เพิ่มในส่วนของเมนูตกปลาเมกาโลดอนมานั่นเองนะครับก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปตกก็ให้ท่านผู้ชมมาปรับตรงนี้ก่อนนะก็คือ walk on water นะครับผมก็คือเดินบนน้ำนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมไปที่หน้าเมนู teleport นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะก็จะเจอคำว่า teleport event ตรงนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมปรับ choose zone นะครับผมให้ปรับเป็นเมกาโลดอนนั่นเองนะครับผมมันก็จะมี2เมกาโลดอนนะครับก็ลองเลือกดูสักอันหนึ่งนะครับผมแล้วก็ลอง teleport ดูนะครับถ้า teleport ไปได้นะแปลว่าในส่วนของเมกาโลดอนมันเกิดนะถ้า teleport ไม่ได้ก็คือมันยังไม่เกิดนั่นเองครับแล้วก็เราจะรู้ได้ไงนะครับว่าเมกาโลดอนเนี่ยมันจะเกิดตอนไหนนะก็คือมันก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าเมกาโลดอนเนี่ยเกิดแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็สามารถกดวาร์ปไปได้เลยนะครับก็ในเซิร์ฟวีตอนนี้นะครับผมที่ผมอยู่มันยังไม่เกิดนะเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของคลิปที่ผมอ่านไว้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันนะฮะนี่นะครับผมพอวาร์ปมานะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นวงเวียนน้ำสีดำนะครับแล้วก็จะมีปลาฉลามเมกาโลดอนนะครับว่ายวนอยู่นะครับผมก็ตัวค่อนข้างใหญ่เลยนะครับแล้วเราเนี่ยนะครับผมก็สามารถเปิด auto farm ได้เลยนะครับผมนี่นะก็เปิดปกตินะก็คือ auto farm fish นะครับผมหลังจากมันก็จะทำการตกปลาให้เรานั่นเองนะครับผมก็ตกไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่ามันจะได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเร่งวิดีโอคลิปแล้วกันนะครับผมก็หลังจากที่เราตกเมกาโลดอนได้แล้วเนี่ยนะครับผมในส่วนของวงเวียนสีดำนะครับมันก็จะหายไปนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับก็ต้องรอมันเกิดมาใหม่นั่นเองนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ทราบเวลาชัดเจนนะว่ามันจะเกิดอีกทีประมาณกี่นาทีหรือกี่ชั่วโมงนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ